แรงมากชาวเน็ตแซะมิกอเล็ก ระดับการศึกษาโปรไฟล์ใครดีกว่า เป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนเชียร์ให้คบกันอย่างหนักมากสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มอาเล็กธีรเดช เมธาวรายุทธและนางเอกสาวโบเมลดา โดยก่อนหน้านี้อเล็กก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่ากำลังตามจีบโบเมลดาและกำลังเริ่มเรียนรู้ศึกษาดูใจกันมานานกว่า 2 เดือนแล้ว โดยในอินสตาแกรมของอดีตอย่างแฟนหนุ่มมิกค์ ทองระย้า เจ้าตัวได้โพสต์ภาพของตัวเองในเสื้อยืดสีขาว พร้อมแคปชั่นว่าหล่อได้ครึ่งของพี่ คงเก๊กตาย หลังจากนั้นมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ว่าเอาตรงๆพี่มิกหล่อกว่าอเล็กนะ หลังจากนั้นชาวเน็ตอีกว่าก็ได้คอมเมนต์ว่าหล่อแต่ไม่ฉลาดก็ไม่ไหว โปรไฟล์ของพระเอกหนุ่มที่คุณกล่าวถึงเขาดีกว่า จบระดับปริญญาตรีคณะวิทยาศาสตร์ การกีฬาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ด้วยเกียรตินิยมอันดับ2แหม มันช่างแตกต่างกันจริงๆนั่นแหละ เอาเป็นว่าอย่าเปรียบเทียบใครดีกว่า หรือไม่ดีเลยนะคะชาวเน็ต ระวังถ้าหนุ่มมิกเขาฟ้องขึ้นมาต้องดูเงินในกระเป๋าด้วยนะ